ครับ FC ครับผมสวัสดีFC นะครับช่องบลบือรักเหรียญนะครับทั้งเก่าและใหม่เลยนะครับผม วันนี้นะครับก็นะครับว่าจะมาเปิดนะครับกล่องพัสดุที่ผมยิงประมูลได้นะครับมา ที่ร้านดังนะครับขอให้ดูเองแล้วกันครับว่าร้านไหนนะครับผมก็จะอยู่ที่กล่องนี่แหละนะครับ ก็อยากให้นะครับ FC นะครับ ดูด้วยกันนะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับพอดีผม มีความชื่นชอบนะครับเหรียญนะครับที่อยู่ในกล่องนี้มาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ สมัยเข้าวงการใหม่ๆนะครับผมก็ เป็นเหรียญนะครับที่มีความพิเศษและมีความแปลกและมีความที่มันไม่เหมือนใครนะครับมันมีความไม่ซ้ำใครมันมีความ Amazing นะครับผมเมื่อเรานะครับถ้าได้เห็นเหรียญจริงแล้วนะครับผมถ้าได้เห็นเหรียญจริงนะครับ ข้างในนี้แล้วนะครับก็จะร้อง หูมีด้วยเหรอนะครับเป็นไปได้ยังไงนะครับมีแบบนี้ด้วยเหรอเป็นเหรียญแท้หรือเปล่านะครับเป็นเหรียญ ออกมาหลุดออกมายังไงแบบไหนนะครับผมซึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ผมจะเปิดนะครับกล่องพัสดุนี้ให้กับทุกท่านนะครับได้ชมได้ดูเลยนะครับถ้าใครนะครับเป็นเพื่อนผมในกลุ่มนะครับก็จะเห็นนะครับในไลฟ์สดนะครับวันที่28เดือนนะครับพฤษภาคม 2565 นะครับที่ร้านปานันนะครับก็จะมีไลฟ์วันเสาร์นะครับผมก็นะครับทำการไปยิงนะครับประมูลมาแต่ว่าเหรียญนี้นะครับ ทางเจ้าของร้านนะครับก็เอาออกมานะครับเพื่อ ประกาศหาเจ้าของตั้งแต่วินาทีแรกเลยซึ่งผมก็เข้าไปดูช่วงนั้นพอดีนะครับก็เลยทำการนะครับใส่ราคา ตกลงรับเหรียญนี้มาและก็เหรียญนี้วันนี้ช่วงเช้านะครับเพิ่งมาถึงผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเปิดให้ FC ดูนะครับคือ เรานะครับจ่ายเงินไปเป็นจำนวนมากนะครับ เราก็ต้องได้ของที่นะครับเป็นของแท้นะครับผมของแท้ที่มีราคานะครับ ที่ไม่ใช่ว่านะครับ เราจ่ายไปนะครับตั้งมากมายแต่เหรียญที่เราได้มานะครับเป็นเหรียญไม่แท้เป็นเหรียญปลอมอย่างเงี้ยครับอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับผมซึ่งนะครับถ้าใครนะครับจะเล่นเหรียญพวกนี้นะครับเช่นเหรียญพระเศียรตรง เหรียญหัวหัวเหรียญก้อยก้อย จะอยู่ในประเภทเหรียญ1บาท5บาทหรือ10บาทอะไรก็ตามนะครับขอให้ FC ทุกท่านนะครับ โปรดระมัดระวังให้ดีนะครับส่วนผมนะครับติดตามร้านนี้มานานแล้วแล้วก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับผมว่าระดับร้านเขาระดับประเทศเนี่ยเขาไม่ขายของปลอมแน่นอนนะครับเนื่องจากว่านะครับเจ้าของร้านเขานะครับมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับใน วงการสะสมและก็เป็นที่รู้จักกันมากมายนะครับผมเรานะครับ ก็ เข้ามาเพียงไม่กี่ปีนะครับก็นะครับก็ต้องนะครับ ศึกษาเรียนรู้นะครับ วิธีการศึกษาเหรียญพวกนี้จากเขาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะยังไงนะครับ ก็ขอให้นะครับ FC นะครับ ลองติดตามนะครับ และก็ดูเหรียญที่ผมนะครับ ยิงประมูลมาในกล่องนี้นะครับ ด้วยกันนะครับ FC ช่องบรบือแลกเหรียญนะครับ ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ตัดไปตอนภาพที่แกะเหรียญออกมาเลยนะครับผม ครับผมนะครับ หลังจากที่นะครับ แกะกล่องพัสดุนะครับ ผมออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับผมเนี่ยนะครับ แผ่นนะครับพลาสติกรองนะครับ แผ่นโฟมนะครับ กันกระแทก ที่ห่อหุ้มนะครับ เหรียญที่อยู่ด้านใน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเหรียญที่อยู่ด้านในนะครับ เป็นเหรียญอะไรนะครับผม ไปทีละขั้นละขั้นนะครับ FC นี่นะครับ FC ครับ เหรียญที่ผมหมายถึงนะครับผมก็คือเหรียญนี้นะครับ เหรียญ10 บาทปี 2537 นะครับผม เหรียญที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ ที่ผมทำการนะครับ ยิงประมูลนะครับ จากร้านปาหนันมานะครับ เนื่องจากว่านะครับ คนพึ่งเข้ามาดูไลฟ์นะครับ เจ้าของร้านก็ทำการนะครับ ประกาศขายราคา นะครับ เท่านั้นเท่านี้บาท เลยทันทีนะครับ พูดง่ายๆคือ ถ้าใครนะครับ อยากรู้ว่าราคาเหรียญนี้เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถทักมานะครับ คุยกันหลังบ้านได้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ผมขอยังไม่ขายตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวค่าขายยังไง ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ ผมจะทำคลิปประกาศนะครับ ลงขายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม FC ครับ นะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าร้อนเงินนั่นแหละครับ ก็แบ่งๆกันไปครับ ถ้ามีกำไรนะครับ สัก100-200นะครับ ก็พอขายแล้วครับผม นะครับ FC นะครับ นี่นะครับผม นี่เลยครับ FC สังเกตให้ดีนะครับ ปกตินะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็คือด้านวัดนะครับ วัดอรุณนี่แหละนะครับเนี่ยทีนี้พอหันกลับมาด้านหัวก็ต้องเป็น ด้านหัวก็คือด้านหน้า หรือที่เป็นรูปพระเศียรของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ใช่ไหมครับ แต่เหรียญนี้นะครับมีความพิเศษนะครับ คือทั้งสองด้านเนี่ยเป็นด้านวัดหมดเลย อันนี้นะครับ อันนี้ครับเมื่อเราหมุนมาปั๊บเนี่ย ก็จะเป็นด้านวัดหมดเลย นี่คือเหรียญ10 บาทก้อยๆครับที่นักสะสมเรียกกันว่าเหรียญตลกครับผม เหรียญตลกก้อยๆครับ นี่เป็นสภาพผ่านใช้นะครับเนี่ยสภาพผ่านใช้นะครับ ที่เจ้าของร้านนะครับเขาตรวจแล้วก็เช็คเอง โดยใช้กล้องส่องเพชรนะครับ ที่มีความละเอียดสูงนะครับ สามารถทะลุทะลวงนะครับ เข้าไปในเนื้อนะครับ ผิวของเหรียญได้นะครับผม นะครับ ไม่สามารถนะครับ เหรียญพวกนี้นะครับ มีการทำปลอมขึ้นมาเยอะมาก FC รู้ไหมครับ ถ้าใครนะครับ ถ้าใครชอบเหรียญนี้นะครับ ดูให้ดีนะครับ ถ้าจะซื้อครับ ซื้อจากใครนักสะสมคนไหนนะครับ ท่านดูให้ดี ยิ่งท่านเข้ามาในวงการใหม่ๆ ดูไม่เป็นนะครับ โอกาสที่ท่านจะได้ซื้อ ราคาสูงแล้วก็ได้ของปลอมนี่เยอะมากนะครับ ถ้าท่านไม่ดูให้ดีครับผม ศึกษาดีๆนะครับ ถามผู้รู้นะครับ แม้กระทั่งผู้รู้บางท่านนะครับ ท่านก็ยังดูยากนะครับผมเนื่องจากวิธีการปลอมแปลงเหรียญสมัยนี้มันเนียนมากครับเทคโนโลยีเนี่ยนะครับที่มันใช้ขั้นเทพเลยนะครับเขาเรียกว่าเหรียญปลอมขั้นเทพครับ FC ครับ จ่ายแพงแล้วก็ยังมาได้เหรียญปลอมอีกแบบนี้มันก็ไม่ไหวครับ FC ครับ ก็ไอ้คนพวกนี้นะครับก็เป็นมิจฉาชีพนะครับที่แฝงตัวนะครับ ที่แฝงตัวมานะครับผมที่แฝงตัวมาเพื่อทำชั่วนะครับแบบนี้นะครับ อยู่ตลอดเวลานะครับไอ้คนแบบนี้มันทำชั่วไม่เกรงกลัวบาปนะครับแม้กระทั่งเหรียญบาทนะครับมันก็ยังปลอมครับปลอมทุกเหรียญครับขอให้มันได้เงินนะครับผมพวกแบบนี้นะครับซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานครับถ้าใครรู้แล้วนะครับให้ห่างๆไว้ครับมันขายได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละครับ ส่วนมากนักสะสมหน้าใหม่เนี่ยจะถูกมันหลอกเป็นส่วนใหญ่นะครับผม นี่ครับ นี่ถ้าผมไม่ได้ซื้อจากร้านที่มีชื่อเสียงเนี่ย นี่ผมถ้าไม่ได้ผมได้ซื้อจากร้านที่มีชื่อเสียงเนี่ย ผมก็ไม่กล้าซื้อหรอกครับเหรียญพวกนี้เหรียญ10 บาทก้อยๆเนี่ยผมก็ไม่กล้าซื้อครับ นะครับร้านเขาดังระดับประเทศเขารับประกันให้เหรียญให้ด้วยครับเนี่ย นะครับประกันเหรียญแท้ครับผมดูแล้วดูอีกว่างั้นครับเนี่ยเจ้าของร้านเช็คเองนะครับใช้กล้องส่องเพชรนะครับที่มีความละเอียดสูงถึงนะครับ30 เท่านะครับ เฉพาะกล้องส่องพระนี่ก็มีความละเอียดแค่10 เท่าเองครับแล้วกล้องส่องเพชรเนี่ยสามารถ นะครับ กล้องส่องเพชรนี่สามารถทะลุทะลวงเข้าไปด้านในครับเห็นเนื้อนะครับของเหรียญนะครับที่มันมีเส้นติดกันนะครับข้างในได้นะครับผม นี่แหละครับ นี่คือเหรียญ10 บาทก้อยๆครับเนี่ย เหรียญพวกนี้ราคาสูงนะครับเป็นเหรียญตลกครับ เป็นเหรียญตลกนะครับผม ส่วนไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ยมันปลอมแบบไหน FC ด้วยครับว่ามันปลอมแบบคือมันใช้วิธีนะครับ มันผ่าเอา2เหรียญนะครับออกจากกันครับผ่าเอา2เหรียญออกจากกันนะครับแล้วมันก็เอาประกบกันแล้วก็เจียครับเจียนะครับเจียนะครับแทบไม่เห็นรอยครับเจียแทบไม่เห็นรอยครับผม FC ครับ เจียแทบไม่เห็นรอยไม่เห็นร่องเห็นรอยนะครับถ้าใครไม่ดูให้ดีนะครับดูไม่ละเอียดดูไม่เป็นเนี่ยเสร็จนะครับเรียบร้อยนะครับ FC ครับนี่ก็มาแจ้งเตือนภัย นะครับนี่คือตัวอย่างเหรียญแท้นะครับที่ผ่านการใช้งานมานะครับมี FC จากชลบุรีส่งไปขายให้เขาผมก็เลยทำการนะครับ ซื้อมาเรียบร้อยเพื่อทำการสะสมนะครับ FC นะครับชอบแบบไหนก็สะสมแบบนั้นแหละครับเหรียญนี้นะครับเอามาให้ FC ดูนะครับและก็บอกว่าให้ระวังนะครับถ้าใครจะเล่นเหรียญนี้ครับ นะครับ ต้องได้เหรียญแท้นะครับถ้าจ่ายเงินเยอะต้องได้เหรียญแท้เท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับเหรียญ10 บาทนะครับที่ FC ส่งมาขายนะครับ ผมก็ได้ทำการนะครับแจ้งกำหนดการนะครับแจ้งให้กับ FC ทราบนะครับเป็นราคาใหม่แล้วนะครับปี 41 นะครับยังรับซื้อเหมือนเดิมนะครับเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 ครับปี 2531 ยังรับซื้อเหมือนเดิมนะครับปี 2542 นะครับปี 2542 ยังรับซื้อเหมือนเดิมแต่ปรับราคาเหลือ 20 บาทนะครับผม ปี 43 รับซื้อเหมือนเดิมแต่ปรับราคาลงเหลือ 20 บาทนะครับปี 34 ก็ซื้อเหมือนเดิมแต่ปรับราคาลง 20 บาทส่วนนอกจากนั้นปี 53 44 54 งดรับซื้อนะครับ FC นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณ FC ท่านที่ติดตามนะครับท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดนะครับ กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอลา FC ทุกท่านไปก่อนหากมีข้อสงสัยเรื่องไหนนะครับ หรือว่านะครับมีเหรียญแต่ว่ายังไม่ได้มีคลิปที่ผมประกาศรับซื้อ FC ใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปวิดีโอนะครับลงเรื่อยๆนะครับผม FC ใจเย็นครับ เหรียญที่ท่านมีนะครับผมถ้ามีราคาครับถ้าตรงตามคลิปผมรับซื้อแน่นอนครับผมแต่ว่าถ้าเหรียญไหนหรือแบงค์ไหนถ้าผมยังไม่ทำคลิปนะครับยังไม่รับซื้อนะครับ FC ครับ FC เก็บไว้ก่อนครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ